ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok X นะคะ ใครอยู่เซิร์ฟไหนกันบ้างเอ่ย <laughs> อยากจะบอกว่าติดเกมนี้มากๆนะคะ เสียงอะไรวะ ติดเกมนี้มากๆเลย แบบติดแบบมหากาพย์ความติดอะ แบบ on แบบแทบทุกวันเลยอะใครเป็นเหมือนเราบ้าง เพราะว่าออกแล้วเข้าไม่ได้ เป็นเครียด ออกแล้วเข้ายากมากเลย เดี๋ยวมาเดิน quest กันก่อนดีกว่า เดิน quest เล่นกันก่อน รับบทเป็นแบบใครดิบใครดี <laughs> มันสนุกเพราะมันขายของเนี่ยแหละ ชอบมากเลย เก็บของ ขายของ เกมนี้แบบมีอะไรให้เล่นเยอะมากๆเลย รู้สึก enjoy มาก อุ๊ย ผัดหอยขายไม่นั่นแล้ว นี่มีคนที่นั่นซื้อตลอดเลยอ๋อ หนวดของบอส มา เดี๋ยวเราจะมาไอ้นั่นดีกว่า เมื่อกี้ไปถึงไหนแล้วนะ เรามาพูดคุยเรื่อง อะไรดี ทุกคนเล่นเซิร์ฟไหนกัน เล่นเกมนี้เปล่า ตอนนี้เซิร์ฟที่เล่นตอนตัวละครนี่คือเซิร์ฟอยุธยานะคะ เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่ไม่กี่วันก่อนนะ แล้วก็มีตัวอีกตัว แล้วก็อีกตัวประมาณ 4-5 ตัวได้อะ สร้างไว้จากเซิร์ฟไหนแบบเยอะมากเลย เป็นโอเลอเลยอะ สร้างไว้เยอะมาก คือแบบตอนแรกเหมือนจะเล่นเซิร์ฟนั้น แต่ไปๆมาก็ไปเล่นเซิร์ฟอื่น <laughs> อันนี้ ใครเล่นก็เช็คดูกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะ บางทีมันมีกิจกรรมที่แบบว่า มันรีอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะไม่ทันเพื่อนเขาก็คือ อันนี้ก็ดีนะ เก็บอันนี้ไปแลกชุด แลกชุดเหลืองๆที่เราใส่อยู่ แล้วก็มีกระเป๋าน้อยๆ แล้วก็มีหมวกอยู่อีกอันนึงนะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะ ฉันเพิ่งรู้ ไม่ใช่เพิ่งรู้ดิ รู้มาสักพักแล้วว่า เพชรแดงอันนี้นะคะ สามารถมาแลกเป็นเพชรในนี้ได้ สามารถมาแลกเป็นเพชรเติมได้พวกเธอ เป็นไป เอา เดี๋ยวเข้าผิดอัน เป็นไปได้จังได ตอนแรกก็โอ้โห ก็คิดอยู่แบบโอ้โห คนเติมเยอะจังวะ ที่ไหนได้ เขาขายของใช่ไหม ขายแบบว่าอย่างเงี้ย แล้วก็ มาซื้อไดมอนด์ นะฮะ 100สมมุติเราซื้อแบบนี้ก็ 1,000 ต่อหมื่นกว่าเพชรแดงใช่ไหม ก็จะได้มา 1,000 ที่ไหนมัน 3,000 เลยไม่ใช่หรอหรือเปล่าเมื่อกี้เราซื้อไปเท่าไหร่นะ ตามนั้นแหละ <laughs> เอาเป็นว่ามันสามารถแลกกลับไปกลับมาได้นะคะเพชรแดงเพชรฟ้าอะไรเงี้ย ไม่ต้องเติมก็อยู่ได้แบบ easy มากแม่แค่ขยันหน่อย <laughs> เวลเก็บเกี่ยวไม่อยากจะโม้เวลเก็บเกี่ยวแล้วเวล3แล้วนะเว้ย ไม่อยากจะโม้เพิ่นว่าแต่โม้ไปแล้วของไออีกตัวหนึ่งก็เวล3เกือบหมดแล้ว แบบว่าดีดี ส่วนไอ้นี่ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอย่างวะ Golden Pass ไม่ใช่ดิ Glory Pass เขาเรียกอย่างวะ Kingdom Pass ไม่ทันอยากได้มอไซค์มากเลยแต่ว่ามันไม่น่าจะทันเพราะกิจกรรมหมด วันที่1เดือน7นะคะ น่าจะได้แบบนิดหน่อยแต่ถ้าแบบว่า ถ้าเราขายของแล้วเรามาเปิดไอ้ซื้อไอ้เนี่ย เปิดตัวนี้เราก็จะได้ประมาณ25เวล เราปลดล็อกอ่ะ นี่เราก็ต้องทำให้ถึงนะคะ ไว้แบบ Kingdom มันหน้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ว่าเราจะทำถึงหรือเปล่านะฮะ แล้วก็อย่างอีก Request อันนี้ก็จะเป็นการเรียนเช็คอินรายวัน VIP อันนี้เติมเงินนะคะ อันนี้จะเป็นแบบว่าของทั้งหลายเลยที่เราจะต้องได้ อันนี้ก็จะเป็นทุกวันที่เราทำภารกิจต่างๆนานาก็จะขึ้นให้เรื่อยๆเราก็สามารถมารับได้ซึ่งเราไม่รู้เพิ่งมารู้2วันเมื่อกี้เอง2วันเมื่อกี้ว่าซ่าน อันนี้สมุดคู่มือเป็นแบบเราทำภารกิจต่างๆสำเร็จเราก็จะได้รับนะคะ แบบสอบถามอันนี้ไม่เกี่ยว <laughs> กดเข้าผิดบ่อยมากแม่ แล้วก็มี MVP อันนี้ไม่เคยจะไปตีได้สักทีเลยฮัลโหล ไม่รู้ว่ามันเกิดอยู่ไหนเพราะจำแมปไม่ได้ ถ้าใครจำแมปได้ก็จะไปฆ่าได้นะคะแต่เรายังไม่ได้ตีเลยเล่นมาตั้งนานนะ อะไรนะคะนี่ดูไปแล้วใช่ไหมขายของบลาบลาบลา ไอดีก็จะเป็น สร้างปาร์ตี้ ID หนึ่งน่าจะสร้างปาร์ตี้ได้ครั้งหนึ่งเพราะเราสร้างไอตัวละครตัวหนึ่งแล้วสร้างปาร์ตี้ แล้วมันก็สร้างไม่ได้อีกเลยไม่รู้ว่าเข้าปาร์ตี้คนอื่นได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นลอตเตอรี่ค่ะในเกมก็มีลอตเตอรี่นะ นี่เป็นรางวัลที่จะต้องได้ทุกวันเราก็มาสุ่มลอตเตอรี่กันนะคะดูซิว่าเราจะได้ถูกหรือเปล่าแต่ที่ผ่านมาไม่เคยจะถูกเลย2ตัวก็ยังไม่ถูกขนาดในเกมยังเกลือขนาดนี้ ยังดวงไม่ดีขนาดนี้แล้วชีวิตจริงจะต้อง ขนาดไหน อันนี้เป็นล็อกปลดล็อกแลนด์มาร์กนะคะ ซึ่งความแบบว่า น่าจะประมาณ วันที่เท่าไหร่วะ เขาบอกว่า เวลา อ๋อ วันที่1เหมือนกันเหรอ วันที่1เหมือนกันก็เขาก็จะให้นี่มานะคะ ก็จะเป็นกรอบแชทนะคะ แท็บเพื่อน แล้วก็แพ็คไลท์ป่ะ นี่แหละ เขาก็จะให้มาถ้าที่ไหน ถ้าแบบว่ามันถึง100อ่ะ ก็จะได้มานะคะ ก็จะมีบรูไน กัมพูชานะคะ แล้วก็ ลาว ไทยยังไม่ได้เลย ฮัลโหล ทุกคนช่วยกันสิ สิงคโปร์ใกล้แล้วอ่ะ แต่ไอ้บรูไนนี่คนไปเยอะนะ เห็นเขาว่ากันว่ามีคนกดเลยกดตาม รับบทเป็นคนกดตามเนาะ อยู่ไหนวะ ไกด์เมื่อกี้ นี่ไง เดี๋ยวไปนี่ก่อน ชายปริศนา ไอ้ไกด์ของไอ้เนี่ย อ่านดีๆนะคะ ตัวไกด์เนี่ย ประมาณเวล30กว่านะ มันจะมีไกด์ขึ้นมา ให้ จะเป็นไกด์ที่เราไปคุยกับผู้ชาย ซึ่งไกด์เนี่ย ผู้ชายคนนี้ ถ้าเรา มอบแบบส่งของขวัญให้เขาดีๆอ่ะ คือค่าความสนิทเยอะ หรือค่าความสนิทเต็มอ่ะ เขาจะให้สเก็ตบอร์ดเรามาเว้ย นี่ ไอคนเนี้ย เขาจะให้สเก็ตบอร์ดมาเว้ย เขาจะไปยืนแฮแหล่ตอนกลางวันอยู่ใน น้ำพุนะคะ หน้าน้ำพุ ถ้าเราทำ quest นี้เสร็จแล้วใช่ไหม ให้ทุกวันให้เราเอาของขวัญไปส่ง เดี๋ยวจะมีให้ดูว่าควรเอาอะไรไปส่งนาง นางชอบอะไรนะคะ จะเป็น figure รถ แล้วก็เป็นอะไรสักอย่าง ทองทอง เป็นแร่ทองหรือเปล่า บุย ขอข้ามเลยได้ไหม จบการแสดงเรียบร้อย อ่ะ ข้ามไป นี่เราไปข้างนอกไปซื้อของนะคะ ไปซื้อของมาให้มาบรรณาการนางเนี่ยแหละ จนกว่าจะทำให้นั่นได้ จนกว่า ไอ เขาเรียกอีหยังวะ ค่าสนิทจะเต็ม โอ้ my god ใช้เยอะมาก แล้วใช้เพชรแดงซื้อด้วย เงินน้ำ อันนี้เสร็จแล้ว quest อะไรอะ mission board หมดแล้ว เสร็จแล้ว อันนี้ทำทุกวันนะ แนะนำให้ทำทุกวันนะคะ เอาอันนี้ไปแลกชุดกัน มีอะไรซื้อไหม นี่มีสเก็ตบอร์ดกับนี่ แต่ไอ้รถไอ้นี่มันไม่น่าจะซื้อกับคนนี้นะ มันซื้อกับอีกคนน่ะ จำไม่ได้แล้วอะ มันน่าจะซื้อกับคนที่ จำไม่ได้ว่ะ แต่ในเมืองนี้แหละ ในเมืองนี้แหละ หรือถ้าใครที่แบบว่า ไม่ได้ซื้อก็เอานี่ไปล่อนางก็ได้นะคะ นี่ ชินเวอร์นี้แล้วก็อันนี้นะคะ สามารถเอาไปบรรณาการนางได้ เราก็จะได้สเก็ตบอร์ดแบบถาวรมา เขาว่างั้นนะ ได้ยินเขาว่ามาอย่างนั้นนะ อีนี่ก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะ แล้วก็อะไรอีก ส่งมอบ แล้วก็แต่ไปอีก ก็ส่งมอบไปอีกนะคะ แล้วก็ส่งมอบ figure รถให้นาง เรียบร้อย นี่ก็จะมีส่ง gift ขึ้นให้อย่างนี้นะคะ ของในนี้ไม่รู้ว่านางวันหนึ่งส่งได้5ครั้งนะคะ ในนี้ไม่รู้ว่านางชอบอันไหนอะ ไม่กล้าส่ง ไว้ค่อยซื้อของมาส่งแล้วกันนะคะ นางก็ ตอนนี้จะยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ช่วงเวลาไหนวะเนี่ย ดูก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด 14เหรอ ในอาคาร หกค่ำ ข้างนอกก็จะเป็นข้างๆริมน้ำพุ ใครมาถอนหายใจข้างๆวะ ตามนี่ แล้วก็อย่างวะ เราว่าจะปลดล็อกไอ้นี่ดีกว่า นี่ไง เอาหูมาใส่ยังไงล่ะ แล้วก็จะมีรางวัลมาให้นะคะ มีอยู่3อันแล้ว นี่ ใส่ นี่ก็จะเป็นจิ้งจอกน้อย เปิดดูสิ อ๋อ นี่เลือกได้นี่หว่า หรือไม่ได้วะ เลือกได้หรือไม่ได้อันนี้นะ เราจะเอาการ์ดอันไหนล่ะ ยังไม่รู้เรื่อง เพราะงั้นดองไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็น ไม่รู้อะไรเหมือนกัน วิ อันนี้ ใส่เข้าไปในตู้เสื้อผ้า โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปทำภารกิจต่อจ้า ภารกิจเหลือไว้เยอะมากเลย เหลือไว้เยอะมากเลยอะครับ เดือนตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยไป แล้วทุกคนเล่นสายอะไรกันบ้าง อยากจะบอกว่าเล่นเซิร์ฟไหนก็สายเวทฉันนะ แล้วอัพคือ status อัพแค่ INT อัพแค่อย่างเดียวเลย INT ฮะ ส่วนของแบบลดไล่ก็ หาใส่เองนะจ๊ะ เพราะอีนี่ก็ยังหาใส่ไม่เป็นเลย ยังเออเหลออยู่ ส่วน skill ก็จะมีแค่ตามนี้ เพราะถ้าเราอัพเยอะ มันจะไล่ช้า ช้ามากเลย กว่าจะตีแบบมอนตาย กว่าจะได้ไล่แบบ ถ้าไปเข้าปาร์ตี้เพื่อนคือเพื่อนตีตายหมดแล้ว แต่ยังแบบเหลืออยู่นะ อันนี้คือ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ พยายามอัพ job ให้ได้เยอะๆนะคะ หลอดสีฟ้าเนี่ย ถ้าตัวไหนที่มันตีแบบหลอดสีฟ้าให้ได้เยอะๆอ่ะ แล้วก็ไปนั่นเลย เพราะว่าถ้าถึง50เมื่อไหร่ job ก็จะเต็ม <laughs> หยังวะ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนคลาสได้หรือเปล่านะ มันเกี่ยวกับเวลไหม คลาสต้องเวล40หรือเปล่า แล้ว job เวล50น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า วิฝนตกเหรอ ใช่ไหม เออฝนตกว่ะ ฝนในเกมนะไม่ใช่ข้างนอก เก็บเกี่ยวตอนนี้เก็บเกี่ยวอะไรได้บ้าง อ๋อ พริก ไว้ทำอาหาร เมื่อเช้านึกคืออะไรไม่รู้ คืออะไรไม่รู้ ตื่นมาเก็บผักเก็บหญ้าตอนตีห้า โอ้โห ทำงานไม่เคยขยันขนาดนี้มาก่อน <laughs> ตีห้า <laughs> ฉันงงกับตัวเองมาก เพราะตอนเช้าๆมันคนไม่ค่อยเข้ามาเก็บเยอะไง ก็เลยแบบว่า ต้องตื่นเต้นสักหน่อย แล้วก็ไปนั่งม้าหมุนนั่งหรือยังนะวันนี้นะ ยัง อยู่ในแมปนี้ ไม่ใช่ดิ ไม่ได้แมปนี้ซะหน่อย อุ๊ย มีนี่ด้วย ดู quest ไล่ quest ไป quest มา ถ้าไปไหนทางผ่านอะไร ตัวอะไรตีค่อยน่ะ เธอฉันเวลเยอะกว่าเธอนะ เธอมาตีฉันได้ไง ผ่อนเหมาะซะเนาะ วิ อุ๊ย วันนี้ยังไม่ทำ mission เลยนี่หว่า ตึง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  ต้องไปคุยนี้ quest ย่อยนะคะ แลน quest ย่อยอยู่ เดี๋ยวนะ กิว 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 อ๋อ ต้องหานี่มาใส่นี่ด้วยนี่หว่า ตึงตึง ตึง ไม่มีสักอันเลยอะเหรอ ก็มีอยู่30กว่าอัน แล้วค่อยไปซื้อมาใส่ ละกัน ไปไหนนะ เข้าเมืองปะ น่าจะเข้าเมือง ถ้าเข้าเมืองก็ ถ้าความแบบว่าขี้เกียจแล่นก็วาร์ปเอานะคะ วาร์ปเก่ง ถ้าเข้าเมืองคือรู้ว่าจะเข้าเมืองก็วาร์ปเลย ไม่ต้องเดิน ช้า ช้ามากเลย เดี๋ยวไปรับ quest ไอ้นี่ด้วยดีกว่า ทำ quest ไอ้นี่ก่อนดีกว่า วันนี้มาทำ quest ให้ดูชัดๆ ใช่ไหม ใช่ เราวิ่งไปถึงนั่น ถึงนั่น แล้วเราก็จะแวะไปหา พ่อค้า ไม่ใช่พ่อค้าดิพนักงาน พนักงาน เสียงอะไรวะ อ๋อถ่ายรูป มาถ่ายรูปนะ แชะ แล้วไงต่ออะ ชวีบอ๋อต้องไปคุยอีกเพราะงั้นเราไปรับไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ พนักงานพ่อค้าตึ๊ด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  นี่ไง พนักงานคนนี้นะคะ ใครเขาถอนหายใจไหม ข้างๆน้ำพุมีใครไหมเอ่ย
The Chamber of Commerce is at your service.
เพื่อน COC Mission นะคะ ก็ ตอนนี้เราไอ้นั่นไอ้นี่อยู่ แล้วเหรียญไปไหนหมดวะ วันนี้แล้วกันนะคะ ก็จะไปซื้อของตามที่เขาแบบว่า กำหนด มา
The Chamber of Commerce is at your service.
มอบไปดูที่มากดไปอย่างนี้ แล้วก็จะฟึบฟ้าฟึบฟ้าฟ้าไปอีกแล้ว วับไปวับมา ถ้าเป็นวาร์ปจริงๆคงตาลายไปแล้วอะ ไปดูสตรีว่า อีกอย่างเราต้องซื้อของใส่คลังด้วย ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะแบบว่า คิดไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ย ซื้อของอันนี้ใช่ไหม เออ นี่ไง เขาให้ซื้อ30หรือเปล่า เออ ครบแล้วก็อันนี้ เอ้า ไม่ใช่อันนี้หรอ เฮ้ย ตัวนี้หรือเปล่าวะ เออ ตัวนี้ 35 35 ก็ประมาณ ใช่หรือเปล่านะ เออ ไหนๆเราก็มาร้านค้าแล้วอะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเว เราก็ซื้อของยัดใส่กิวด้วย <laughs> แล้วเราก็จะได้เหรียญกิวไงล่ะ เออ นี่นะคะ แล้วก็ให้ซื้ออันนี้ใช่ไหม ดูว่าซื้อจากใคร อ๋อ ซื้อจาก คนนั้น อันนี้ล่ะ ร้านขายผักเช่นเดิมนะคะ อันนี้ล่ะ แม่ผมทอง แม่ผมทองนี่ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ อันนี้อยู่กับแม่ผมทอง โห แม่ผมทองหมดเลย โอเค ทุกอย่างอยู่กับแม่ผมทองนะฮะ
The Chamber of Commerce is at your service.
แล้วก็ มาซื้อนี่ก่อน เอ้ย มามอบนี่ก่อน แล้วก็รับ เคสต่อไป
The Chamber of Commerce is at your service.
ถ้ามันไม่พอเราก็ดูว่าเราต้องไปซื้อกับใคร แม่ผมทองนี่ไง เราได้ไปหาแม่ผมทองแล้วว่ะ <laughs> เพราะว่าของแจ๊บใส่กิวก็อยู่กับแม่ผมทองนะคะ เปลืองตังค์มากเลย แล้วเราก็ต้องซื้อไอ้นี่ใช่ไหม ตึมตึม มี2ตัว ตึมตึม แล้วก็อันนี้ด้วย ตึมตึม อันนี้ด้วย เปลืองมากเลย แต่ก็ทำ เพราะมันได้ EXP หรือไม่ก็ได้เหรียญใช่ไหม เมื่อกี้เห็นแวบๆ โอเค mission เสร็จแล้ว แล้วเราก็ มาใส่นี่ เห็นไหม ครบ อ้าว ทำไมตัวนี้มี51วะ ทรง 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 แต่แค่นี้ แล้วก็ไปส่ง mission ก่อน เพื่อไม่ให้เกินการเดินเสียเที่ยวนะคะ ไม่ต้องกดเองฮะ ให้มันเดินเอง
The Chamber of Commerce is at your service.
มอบ ชิวิง
The Chamber of Commerce is at your service.
ซื้อกับใคร นี่ไง แล้วเราก็ได้ไปซื้อกับคนนี้ แม่ค้าขายผัก ไม่มีเลย 30 เราต้องซื้อไอ้นั่นด้วยนี่หว่า ซื้อนี่ อุ้ย ซื้ออีก50 ทำไมไม่ซื้อทีเดียว ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน 50 นะคะ ถ้าใครที่ไปเวลมาไปดอกอะไรมาก็มาทำ quest ไอ้นี่ก่อนก็ได้นะคะ
The Chamber of Commerce is at your service.
แบบว่า ส่งของใส่คลังหรือไม่ก็ มาทำ COC Mission เนี่ย
The Chamber of Commerce is at your service.
ส่วน CC นี่มันจะได้ไอ้นี่สุ่มนะคะ อันนี้มอบเลยเพราะมีอยู่ มาทำไอ้นี่ก่อนถ้ามันหนักกระเป๋าแล้วเข้าไปขายทิ้งไหมคะ
The Chamber of Commerce is at your service.
ให้ผมทองอีกแล้ว โอเคก็ประมาณนี้ขายของได้อีกแล้วจ้ะ รวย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  <laughs> เอ้า ก็ซื้อไปนี่หว่า หรือถ้าใครที่แบบ เอาง่ายๆก็คือซื้อแม่งทุกอย่างอะ แล้วก็ มาทำ แล้วค่อยไปยัดใส่คลังหนึ่งรอบ วันหน้าก็ไปเอาที่คลังแล้วก็มาทำอีก อันนั้นก็จะรวดเร็วขึ้นนะคะ แต่หนักกระเป๋าชิบหาย <laughs> แต่เปลืองตังค์ด้วยนะคะ
The Chamber of Commerce is at your service.
อันนี้ทำมันไม่ได้เสียเปล่า มันได้แบบค่าจ็อบค่านี่ด้วย นี่จ็อบจะเต็มแล้วจ้า
The Chamber of Commerce is at your service.
ไปซื้อกับแม่ผมทอง โอเคนะคะ ก็วันนี้ก็ตามนี้แหละ ก็จะมาแค่เท่านี้แหละ ส่วนการเข้าเซิร์ฟก็ มีความ นานเหมือนเดิมนะคะ เซิร์ฟนี้เข้าเมื่อเช้าประมาณ 300 กว่าคิว แต่เซิร์ฟนั้นก็หนักหนาสาหัสหน่อยก็ประมาณ100กว่าคิวนะ ก็แล้วแต่ว่า เพราะมันเข้านานอย่างเงี้ยแหละถึงย้ายเซิร์ฟไปแต่ <laughs> ย้ายไปแบบ
The Chamber of Commerce is at your service.
ดีนะไม่เล่นทุกเซิร์ฟอะ เล่นทุกเซิร์ฟคงแบบไม่ต้องนอนขนาดเล่นก็
The Chamber of Commerce is at your service.
2-3 เซิร์ฟนี่ยังแบบไม่ได้นอน <laughs> โอ้ my god ดิงดิง โอเค เราก็จะฟาร์มต่อไป
The Chamber of Commerce is at your service.
นะทุกคนก็ทำตามนี้แล้วกันนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้นะ ส่วนเรื่องการอัพแบบ อัพอะไรวะ อัพพวกเกาะพวกอะไรนี่ก็หาข้อมูลกันต่อนะคะ เพราะเราก็ยังไม่เป็นเนาะ เรามาทำแบบ แค่แบบให้ดูว่าในทุกแต่ละวันเราเล่นอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราถึงไม่ได้นอน แล้วก็อย่าลืมไอ้นี่เก็บให้ได้ทุกวันด้วยนะ เก็บให้ครบทุกวันถ้าไม่อยากเสียดาย นี่ โอดินก็มานั่งเก็บในเมือง แล้วก็ทำ quest mission ให้จบนะคะ แล้วหลังจากที่อันนี้เราได้สักพักเราก็ไปตีมอน มันจะแนะนำจุดให้ตรงนี้ ก็เลือกเอาเลยว่าอยากได้เวลเยอะ เวลเยอะสูงสุดก็น่าจะเป็นประมาณไม่เกิน100อ่ะ ไม่ใช่ไม่เกิน100ดิ ไม่เกิน1,000แล้วก็ถ้าอยากได้ job ก็ หาดูนะคะว่าตัวไหนมัน ตังเยอะแล้วก็ job เยอะนะ สำหรับเราตอนเวลช่วงนี้ก็ น้องกบนะคะ เดี๋ยวได้ไปไหนล่ะ
The Chamber of Commerce is at your service.
ไปต่อ <laughs> ที่ไหนแล้วนะ ดูกบนะคะ ก็จะมาเวลตรงกบก็จะได้ job ประมาณ700นะ job เยอะอยู่นะคะ ส่วนถ้าอยากได้เวลเยอะอันนี้ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเน้นเวล เวลจะมาเน้นทำแบบภารกิจไอ้ mission หรือไม่ก็อะไรพวกนี้ เอา
The Chamber of Commerce is at your service.
แต่จะเน้นไปทาง job เพราะว่าถ้า job เต็มมันจะได้อัพคลาสด้วย ก็เลยมาเน้นทางนี้แทนก่อนนะ โอเคตามนี้ส่วนไอ้นี่ก็ เลือกเอาเลยว่าใครอยากไปทางไหนก่อนนะคะ ทางมาทางนี้ กับไอ้พวกนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะแบบออกแนวเปลืองๆ แล้วก็ยากๆหน่อยนะคะ แต่นี่คือสบายจัดๆไปซื้อที่ขุดแร่แล้วก็ไปบอดขุดไว้อย่างนั้นอ่ะ อันนี้ก็จะมี หมี มีอันนี้นะคะ ไม่ใช้หมดแล้วมั้ง นี่ไง ก็จะมี คันเบ็ดตกปลาอัตโนมัติมันเป็นแบบอัตโนมัติ อัตโนมัตินะคะ ก็จะใช้ไอ้นี่ไปแลกที่น้องเหมียวเหมียวนะ ก็จะได้มาใช้ 20 อัน ก็คือฟาร์มอยู่ 2 วันได้เบ็ดอันหนึ่งนะคะ เงืด หรือไม่ถ้าใครรวยนะคะ ใครรวยนะคะ ย้ำนะว่ารวย ก็มาที่นี่ แล้วก็มาที่นี่นะคะ แล้วก็เลื่อนลงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ซื้อได้เลยค่ะ คุณก็จะได้แบบเบ็ดตกปลาไปใช้แบบ ยาวๆ แต่สิ่งที่คุณจะเสียไปก็คือเพชรแรง <laughs> แพงมาก เบ็ดคันหนึ่งราคาประมาณเท่าไหร่ เรามาดูนะฮะ ประมาณ 8,000 จ้ะ 8,820 เพชรแดงนะคะ ก็จะได้เบ็ดมาคันหนึ่งนะคะ ซึ่งตกไปแป๊บเดียวก็หมด <laughs> โอ้ยเครียด โอเคนะคะ ตามนี้แหละสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว ทุกคนก็ถ้าใครเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถทักทายกันได้นะคะ หรือว่า add มาเป็นเพื่อน แล้วก็ชวนกันลงดันได้นะคะ ตามนี้สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมครับ บ๊ายบาย ไปฟาร์มกันต่อเต้อ